เลย
นี่คลุกไปแล้วนะ อันนี้ปรุงแต่ พริกป่น เพราะว่าเมนูนี้ให้ชื่อว่าผัดไทยวัยทอง
ผัดไทยวัยทอง
ทำไมถึงจะเป็นผัดไทยวัยทอง ก็เพราะว่ามันมีประโยชน์เยอะนะ
มีประโยชน์กับวัยทองใช่ไหม
มีทั้งผักใช่ มีกุ้ง แล้วก็มีเต้าหู้ด้วยเนี่ย เต้าหู้เนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะ คนเป็นวัยทองอ่ะ จะทำให้อารมณ์ดี
ตอนนี้เราเน้น สมุนไพรแล้วก็อาหารที่มีประโยชน์ต่อ
วัยของเราวัยของเรา
วัยทอง วัยทองต้องสุขไงเออโอเค
แครอ ทนี่ก็ยัง แครอทไม่ได้ กินแล้วยิ้มไป
เออกินแล้วยิ้มไป
แล้วก็ที่สำคัญน้ำเปล่าเลยจ้า
น้ำเปล่า น้ำเปล่าดีมีประโยชน์
ใช่
โอเค
อันนี้เมนูเธอละ
วันนี้มีเมนูอร่อยนะคะที่ร้านตอนซะนะคะกะเพราเป็ดนะคะอร่อยมากแล้วก็รสชาติอร่อยราคาไม่แพงด้วยค่ะมีสมุนไพรมีกะเพรามีแตงกวานะคะเขาเรียกว่าเมนูที่ไม่ต้องคิดอะไรมากกะเพราเป็ด <laughs> อ่ะมากินกันค่ะตอนซะเขาก็มีค่ะ มีผักอร่อยอร่อยนะคะเป็นผักเขาเรียกภาษาใต้เขาเรียกผักอะไรปลาย
ผักหนอก
ผักหน่อผักหน่อ
พูดได้ป่ะ
เออ
พูดได้ไหม ผักหนอก
ผักเนาะ
เออ
ผักเนาะผักเนาะรู้จักไหม ไม่รู้จัก ผักเนาะผักเนาะ
เพราะว่างั้นลืม
เพราะเราจะลืม
ผัดไทยอร่อย เป็ดกินดีกว่าไก่อีก
จะว่าไปแล้วนะ คนวัยทองอ่ะต้องกินอาหารประเภทปลาอะไรพวกนี้จะดีกว่าเนาะ
แต่เราไม่จำเป็นต้องบังคับตัวเองมากอะ
ใช่แต่ว่าเราอย่างเช่น ถ้าเราฟิตเกินไปอ่ะมันจะทำให้การใช้ชีวิตลำบาก
ใช่
เอาผักเหนาะหน่อย <laughs> นะคะกับเพราเป็ด
เมนูแบบเนี้ย ไม่ได้จะกินได้บ่อยนะเพราะว่าวัยทองมันต้องดูแลเรื่องสุขภาพนะ แต่ก็กินได้ไม่ใช่ว่าอดเลย ไม่งั้นเครียดใจครับ
ก็ เราจะต้องกินหมุนเวียนไง แต่ว่าวัยทองเนี่ยจริงๆแล้วจะเน้นผักหน่อย
ไปกินได้หมดนะ
การย่อยมันมีไฟเบอร์มันมีแบบพวกกากใยอะไรพวกนี้เนาะ มันจะดีต่อสุขภาพมากกว่าที่จะไปกินพวก หมูหรืออะไรที่มันย่อยยากอ่ะ
แป้ งลดน้อยหน่อย
พวกแป้ง ใช่เพราะวัยทองอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพโรคอย่างเช่นพวกเบาหวานอะไรพวกเนี้ย
ความดันเนาะ
ความดันอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวโชคดีนะไปไม่เป็นเลย
นี่เหมือนกัน ไม่เป็น
แล้วก็ไม่ได้แบบว่าไปเข้มงวดกับการ กินพวกอะไรที่มันคลีนมากเกินไปนะ
ใช่ใช่อันนั้นมันจะทำให้ คือแบบการใช้ชีวิตลำบากไง
มัน ใช่แล้วก็เครียดเกิน
อืม
ความเครียดเนี่ยทำให้เป็นโรค
ถูกส่วนพวกเครื่องดื่มเนี่ยก็จะเน้นน้ำเปล่าจะดีกว่าเอ้ยของเราอันไหนของเราเนี่ย
น้ำเปล่า ถ้าไม่ เราสลับ
อันนี้ใช่ไหม
ให้แล้ว
<laughs> เราลืม
พูดถึงว่านะ ถ้าเทียบนะเราแค่ ดูเรื่องของปริมาณการกินในแต่ละมื้อมากกว่า แต่เรื่องของ ว่ากินอะไรห้ามกินอะไรไม่ได้สติ๊กมากหรอกแค่ว่าเรารู้ว่ามันกินไม่มีประโยชน์ก็กินน้อยหน่อยใช่ไหม
อืม
แป้งกินไม่เป็นประโยชน์ก็กินน้อยหน่อย
ใช่
แค่นั้นเอง แต่ไม่ต้อง
หวานมากเกินไปก็ไม่ดีแป้งมากเกินไปก็ไม่ดีบางคนชอบกินหวานแต่เราต้องดูว่าตอนเนี้ยเราอะอายุเรา เป็นไง <laughs> ใช่ไหมอายุเรา โรคในกายเรามีหรือเปล่า การเผาผลาญของเราสำคัญนะคนวัยทองเนี่ยเผาผลาญนี่ มันก็เรียกว่าเป็นไปตามสภาพ